ตอนที่สอง บทพิสูจน์แห่งรัก หลังจากที่ผ่านพ้นความท้าทายครั้งใหญ่ มาได้ความสัมพันธ์ของอลิซาและแดนนี่ก็ยิ่งแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แต่แล้วพวกเขาก็ต้องเผชิญกับบทพิสูจน์แห่งรักครั้งใหม่ เมื่อครอบครัวของแดนนี่ไม่ยอมรับอลิซาครอบครัวของแดนนี่เป็นครอบครัวที่ร่ำรวย และมีชื่อเสียง พวกเขาคาดหวังให้แดนนี่แต่งงานกับผู้หญิงที่เหมาะสมกับฐานะของเขาเมื่อพวกเขารู้ว่าแดนนี่คบหากับอลิซาหญิงสาว ที่ไม่มีชาติตระกูลพวกเขาก็ไม่พอใจอย่างมาก อาแม่ของแดนนี่พยายามที่จะกีดกันอลิซาออกจากชีวิตของลูกชาย พวกเขาห้ามแดนนี่ไม่ให้พบกับเธอและขู่ว่าจะตัดขาดทางการเงินหากเขายังดื้อรั้น แดนนี่ต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบากเขาสามารถเลือกที่จะเชื่อฟังครอบครัวและละทิ้งอลิซาหรือจะเลือกที่จะต่อสู้เพื่อความรักของเขาอลิซารู้สึกเสียใจที่ครอบครัวของแดนนี่ไม่ยอมรับเธอแต่เธอก็ไม่ต้องการให้แดนนี่ต้องลำบากใจเธอตัดสินใจที่จะถอยห่างจากเขาเพื่อให้เขาได้มีอิสระในการตัดสินใจ แต่แดนนี่ไม่ยอมแพ้เขาพิสูจน์ให้ครอบครัวเห็นว่าความรักของเขามีต่ออลิซาเป็นของจริง และเขาจะไม่ยอมละทิ้งเธอเด็ดขาดจนที่สุดครอบครัวของแดนนี่ก็ยอมรับอลิซาพวกเขาเห็นความรักและความมุ่งมั่นของแดนนี่และรู้ว่าอลิซาเป็นผู้หญิงที่คู่ควรกับลูกชายของพวกเขาอลิซาและแดนนี่ได้แต่งงานกันและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าความรักสามารถเอาชนะอุปสรรคใดๆก็ตาม และครอบครัวที่แท้จริงคือคนที่ยอมรับและสนับสนุนเราในทุกๆ เรื่อง เวลาผ่านไปหลายปีความรักของอลิซาและแดนนี่ก็ยังคงมั่นคงแต่แล้ว พวกเขาก็ต้องเผชิญกับบททดสอบแห่งเวลาเมื่อชีวิตคู่เริ่มมีปัญหาและความท้าทายใหม่ๆ ถาโถมเข้ามาอลิซาและแดนนี่เริ่มมีปัญหากันเรื่องการเงินแดนนี่สูญเสียงานและอลิซาก็ต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวความเครียดทางการเงินทำให้เกิดความตึงเครียดในความสัมพันธ์ของพวกเขานอกจากนี้อลิซายังรู้สึกว่าแดนนี่ห่างเหินจากเธอมากขึ้นเขาหมกมุ่นอยู่กับงานและมักจะกลับบ้านดึกๆอลิซาเริ่มสงสัยว่าแดนนี่ยังรักเธออยู่หรือไม่ ในขณะเดียวกันแดนนี่ก็รู้สึกกดดันจากความคาดหวังของครอบครัวและสังคมเขาต้องการประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานเพื่อพิสูจน์ตัวเองและดูแลครอบครัวแต่ความพยายามของเขากลับล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความท้าทายเหล่านี้ทำให้ความสัมพันธ์ของอลิซาและแดนนี่สั่นคลอนพวกเขาเริ่มทะเลาะกันบ่อยขึ้นและความรักที่เคยมีให้กันก็เริ่มจืดจางลงแต่ทั้งสองคนก็ไม่ยอมแพ้พวกเขารักกันมากเกินกว่าจะยอมให้ความท้าทายเหล่านี้ทำลายความสัมพันธ์ของพวกเขาไปได้อลิซาและแดนนี่ตัดสินใจที่จะหันหน้าเข้าหากันและทำงานร่วมกันเพื่อเอาชนะปัญหา พวกเขาปรับเปลี่ยนวิธีการใช้เงินและหาทางเพิ่มรายได้อลิซายังสนับสนุนแดนนี่ให้มองหางานใหม่ และช่วยเขาสร้างความมั่นใจในตัวเองอีกครั้ง ในที่สุดความพยายามของพวกเขาก็ประสบผลสำเร็จแดนนี่ได้งานใหม่ และความมั่นคงทางการเงินของพวกเขาก็ดีขึ้นอลิซาและแดนนี่เรียนรู้ที่จะสื่อสารกันอย่างเปิดเผยและซื่อสัตย์มากขึ้นพวกเขายังหาเวลาให้กันและกันมากขึ้นเพื่อเติมเต็มความรักและความผูกพันที่พวกเขามีต่อกันบททดสอบแห่งเวลาทำให้ความรักของอลิซาและแดนนี่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น
คงมีแต่พระที่ต้องการชา